ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแอดมินครับผม ขออนุญาตนะครับดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ ดูสันนะสัน5มิลครับ ความยาวอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะครับผมความกว้างตรงหัว 3 นิ้วครับ ตรงโคนนี่ 2.3 ครับผมเป็นเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ดูด้ามครับ เป็นไม้ประดู่ครับ ความยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วครับผม เป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับ มีดเดินป่าครับจะทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม